สวัสดีครับวันนี้มาพบกับหนองจานวิจารณ์บอลนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับวันนี้มีเกมฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเปิดสนามธันเดอร์โดมนะครับต้อนรับการมาเยือนของ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับ เกมนี้โค้ชแบนนะครับทัชตะวันศรีปานจัดชุดใหญ่ประเดิมเลก2นะครับโดยเลือกใช้วันเอลทอมเบียนะครับยืนหลังคู่กับเอเวอร์ตันกอนคันเวส พร้อมมีวีรเทพป้อมพันธ์นะครับกองกลางป้ายแดงครับของแข้งเทพนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับส่วนในแผงกองหน้านะครับวันเดอร์ลุยนะครับที่เพิ่งหายเจ็บกลับมา ได้ลงสนามเป็นตัวจริง แทนที่ ลุงรัฐภูมิจันทึกนะครับที่มีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับในเกมนี้นะครับแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับได้วีรเทพป้อมพันธ์ครับลงสนามเป็นเกมแรกนะครับเจอทีมเก่าทันทีนะครับในเลกที่ 2 เกมนี้โค้ชมาซาทาอิจินะครับมาดูเกมด้วยนะครับและเป็นการกลับมาของธนวัฒน์ถึงจิตถาวรนะครับซึ่งหายไปจากการลงสนามนะครับมานานมากเลยนะครับเจ้ากันนะครับวันนี้มาแล้วนะครับกลับมาบัญชาเกมให้กับเมืองทองนะครับโดยเกมนี้เมืองทองมาในรูปแบบของการ เน้นเกมรับนะครับวันนี้โดยจะ อาศัยจังหวะสวนกลับนะครับซึ่งทางแบงค็อกเนี่ย จะมีตัวทำเกมนะครับอย่างวีรเทพป้อมพันธ์นะครับมาทำเกมในแดนกลางนะครับแต่ในเกมนี้ยังไม่สามารถที่เจาะแนวรับของเมืองทองได้เลยนะครับในเกมนี้ส่วนธนวัฒน์นะครับเจ้ากันนะครับในเกมส่วนใหญ่นะครับจะรับบทบาท ในลูกตั้งเตะลูกเซตพีซนะครับและลูกเตะมุมนะครับก็ยังไม่มีส่วนร่วมกับเกมเท่าไหร่นะครับก็เพิ่งจะลงสนามเป็นเกมแรกนะครับยังจะต้อง ปรับจูนกันอยู่พอสมควรนะครับสำหรับฟอร์มของเจ้ากันนะครับในครั้งนี้นะครับเมืองทองมีโอกาสโต้กลับหลายๆครั้งนะครับแต่ก็ยังไม่เป็นประตูนะครับในจังหวะที่วรเทพป้อมพันธ์นะครับแหวกทะลุทะลวงหน้ากรอบเขตโทษซัดเต็มๆนะครับแต่ติดเซฟผู้รักษาประตูของเมืองทองนะครับติดเซฟนะครับวีรเทพเกือบยิงทีมเก่านะครับจบครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่0-0นะครับนาทีที่ 56 นะครับเมืองทองนะครับได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่บอลแฉลบของมานูเอลทอมเบียนะครับแล้วไปเข้าทางของเจริญศักดิ์วงกรนะครับที่ตั้งเป้ารอยิงนะครับซัดเข้าไปนะครับทำให้เมืองทองนำ 1-0 นะครับจากนั้นถัดมานาทีที่ 75 ครับปกเกล้าอนันต์นะครับก็เปิดฟรีคิกทางฝั่งทางขวานะครับบอลนั้นหลุดไปถึงเอเวอร์ตันกอนซันเวสครับมงเข้าไปนะครับกลายเป็นประตูไล่ตีเสมอนะครับเป็น1-1นะครับช่วงนาทีที่ 80 นะครับวงศกรนะครับได้หลุดมาทางขวานะครับยิงไปติดเอเวอร์ตันนะครับบอลเด้งกลับมาก่อนที่จะพยายามคอสเข้ากลางนะครับแต่บอลติดเอเวอร์ตันนะครับหลังจากนั้นช่วงนาทีที่ 85 นะครับปกเกล้าอนันต์นะครับเปิดลูกเตะมุมให้เอเวอร์ตันนะครับขึ้นโหม่งนะครับแต่บอลติดเซฟของผู้รักษาประตูนะครับบอลขลุกขลิกอยู่หน้าประตูก่อนที่จะไหลออกมาให้ลุงรัตนะครับวิ่งซัดด้วยซ้ายแต่บอลหลุดออกไปนะครับจนกระทั่งช่วงเวลานะครับทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90+3 ครับแบงค็อกยูไนเต็ดก็ได้ประตูชัยครับจากปกเกล้าอนันต์เตะลูกเตะมุมมาให้วิลเลียมโมต้าครับขึ้นโหม่งเข้าเป็นประตูนะครับทำให้ ทีมเยือนนั้นพลิกแซงชนะเป็น2ประตูต่อ1นะครับ ทำให้หมดเวลาการแข่งขันนะครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ที่บุกแซงชนะเมืองทองยูไนเต็ดไปแบบสุดมันนะครับ2ประตูต่อ1ครับเก็บ3แต้มครับ3คะแนนสำคัญนะครับทำให้ มีเพิ่มเป็น37แต้มนะครับจาก16นัด ยังคงนำเป็นจ่าฝูงนะครับโดยขยับทิ้งห่างปราสาทสายฟ้าเพิ่มเป็น7แต้มนะครับส่วน เมืองทองนะครับยังคงอยู่ที่18แต้มนะครับหลังอันดับที่10ของตารางตามเดิมนะครับโปรแกรมนัดถัดไปของแข้งแบงค็อก ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดสนามทรูสเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับทีมแกร่งจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นรายการฟุตบอลถ้วย AFC แชมเปี้ยนลีกนะครับในรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับซึ่งจะเตะในวันพุธที่14กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับในวันที่17กุมภาพันธ์ก็จะเป็นลงเตะในโปรแกรมฟุตบอลรีโวไทยลีกนะครับเป็นการไปเยือนทีมสุโขทัย FC นะครับในวันเสาร์ที่17นะครับเวลา 18 นาฬิกานะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์ให้กำลังใจทั้ง2ทีมได้นะครับครับนี่ครับและนี่ก็เป็น ผลการแข่งขันฟุตบอลรีโวไทยลีกนะครับ 2023/2024 นะครับในเลกที่2ครับติดตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ